สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้พัก จากการจัดดอกไม้ ไปชมสวนดอกไม้ กันเลยนะคะ เป็นไม้ประดับที่ โชว์ดอกตลอดปี ดอกสีแดงสวยมาก ท่านที่ชอบไม้ประดับที่ให้ดอกตลอดปีดูแลง่าย ลืมเขาก็ไม่ตาย หรือจะเพาะพันธุ์ขายก็ ขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว เป็นจำนวนมากในระยะเวลาอันรวดเร็ว เอื้องหมายนาดอกแดง ไปชมกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาชมเอื้องหมายนาดอกแดงกันค่ะ นี่ปลูกอยู่ใต้ ร่มไม้ของ น้ำเต้าญี่ปุ่นนะคะ ต้นน้ำเต้าญี่ปุ่น เอื้องหมายนาดอกแดงเป็นไม้ประดับที่ออกดอกตลอดปีเลยนะคะให้ดอกตลอดปีเลยแต่ว่าเขาชอบร่มลำไรค่ะ ถ้าอยู่ในที่ร่มลำไรเขาจะให้ใบเขียวดอกสวยสด แต่ถ้าโดนแดด ก็จะออกแนวนี้เลยค่ะใบเหลืองไม่ค่อยสวยชะงักการเจริญเติบโตเพราะเขาเป็นไม้ที่ ชอบร่มลำไร ปลูกง่ายดูแลง่ายปลูกทิ้งๆขว้างๆก็ไม่ตายนะคะ เป็นไม้ที่ มีเง่าอยู่ใต้ดินแต่ว่าขยายพันธุ์โดยการ ง่ายๆนะคะปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดปีตลอดชาติ ขยายพันธุ์ขายได้ ปลูกครั้งเดียวขายได้ตลอดปีตลอดชาติเช่นกันค่ะ การขยายพันธุ์ของเขาก็คือ ลำต้นแบบนี้นะคะ เราตัดเป็นท่อนๆ เขาจะออกรากมาทางซอกใบแบบนี้นะคะ ถ้าต้นที่เริ่มแก่แบบนี้ค่ะ เหมาะกับการขยายพันธุ์เพราะ วิธีการนะคะ แล้วก็ ตัดออกมาแบบนี้ค่ะตัดออกมาทั้งต้นเลย แล้วก็ เขาจะออกรากใหม่ ออกจากป้องแบบนี้นะคะออกจากข้อป้องแบบนี้ค่ะ เราก็ตัดขนาดนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปปักชำลงดินเลยค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เวลาตัดแต่ง ทรง กอของเขาต้องเรียกว่ากอเนาะ พอเขาให้ดอกแบบนี้นะคะพอดอกหมดอายุช่วงปลายดอกเขาก็จะโรยเราก็หักออกแบบนี้ถ้าเราต้องการให้ลำต้นที่โชว์ใบของเขายังอยู่หนา แต่ถ้าต้องการไปขยายพันธุ์ลำต้นลักษณะอย่างนี้ค่ะ พร้อมที่จะไปปลูกขยายพันธุ์ได้เลยหรือมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ขี้เกียจรอ กว่ามันจะโตสมมตินะคะขี้เกียจรอก็ แยกเง่าเข้าไปติดลำต้นแบบนี้เลยนะคะ แยกเง่าเขาจะมีเง่าใต้ดิน คล้ายๆขา ดึงออกมาเลยก็ได้ค่ะ หรือจะเป็น เอาเสียมแซะออกมา นี่ถ้าได้ดูแลดีๆนะคะดอกสวยทั้งปีทั้งชาติเลยนะคะแต่ต้องอยู่ร่มลำไรนะคะใบจะเขียว ธรรมชาติของเขาพอเขาอยู่ใต้ร่มเงาก็จะให้ใบเขียวสวยเลย ให้ดอกแดงงาม แต่ถ้าเจอแดดปุ๊บก็แบบนี้เลยค่ะ ใบจะออกเหลืองเลย ชะงักการเจริญเติบโตเลย ปลูกครั้งเดียวสวยทั้งปีทั้งชาติเลยนะคะเอื้องหมายนาดอกแดงท่านที่ชอบไม้ประดับที่ดูแลง่ายปลูกง่ายปลูกต้นไม้ไม่เคยติด ลองมาปลูกเอื้องหมายนาดอกแดงดูค่ะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายการดูแลก็ง่าย ให้น้ำให้ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ให้ปุ๋ยบำรุงดอกไปด้วยเลย ที่สูตรบำรุงดอกนะคะ ให้ไปพร้อมๆกันเพราะเขาให้ดอกตลอดปี ให้น้ำ วันหนึ่งให้ช่วงเย็นก็ได้ค่ะให้ครั้งเดียว สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆชมความงามของเขาค่ะ นี่กำลังจะตัดแต่งเอาต้นที่เขาหมดอายุแล้วออกไป สวยงามสวยงามจริงๆใช่ไหมคะ เอื้องหมายนาดอกแดง เราตัดมาได้ลักษณะอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะที่เป็นท่อนแบบนี้แล้วก็ปักลงไปเลยค่ะ ปักลงไป ให้ช่วงรอยต่ออย่างนี้เขาอยู่ใต้ดินนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ ต้องดูด้วยนะคะว่าช่วงโคนเขา ถ้าเราปักผิดด้านก็ไม่ติดนะคะ ทีนี้ อันนี้คือพอเขาออกดอกแล้ว กิ่งนี้นะคะ พอเขาออกดอกแล้วเขาก็ แตกต้นใหม่ออกมาตรงโคนดอก แบบนี้ เราก็แยกมาปลูกได้เลยนะคะ ปลูกได้เลยก็จะได้ต้นที่โตเร็ว ปักลงไปแบบนี้ค่ะ กดดินให้แน่น เพราะเป็นไม้ที่ปลูกขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆนะคะ มุมนี้ จะปลูกเอื้องหมายนา ทั้งหมดเลย ก็ค่อยๆทยอยปลูกก็ได้ พอปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ติดรากแล้วนะคะ เอื้องหมายนาดอกแดง ให้ดอกสีแดงสวยตลอดปี ถ้าปลูกเป็น กอใหญ่ๆนะคะ ปล่อยให้เขาขยายกอใหญ่ๆ เขาจะให้ดอกสวยมากนะคะ สร้างสีสันในสวนได้ ดีมากๆเลยค่ะ ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ทั้งปีทั้งชาติ ท่านที่รักไม้ดอกให้ดอกตลอดปี ปลูกเริ่มไปก็ให้ความสดใสสวยงาม ในสวน ได้ชมความงามเขาตลอดปี มีสิ่งดีๆมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆทุกวันนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ